สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับเมื่อวานนี้พี่น้องครับผมได้ เล่าให้พี่น้องฟังเกี่ยวกับเรื่องที่พระเยซูพระองค์ทรงเป็น disruption ของพระเจ้าที่เข้ามาในประวัติศาสตร์ชนชาติอิสราเอล และผม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพระเยซูพระองค์ ผู้ทรงเป็นจอมกษัตริย์พระเมสสิยานั้น พระองค์ก็ทรงเป็น disruptor เป็น disruption ของพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคน พี่น้องครับ ทำไมพระเจ้าเงียบ พระเจ้ายุติธรรมจริงหรือพระเจ้าอยู่ที่ไหนนี่เป็น3คำถามที่พวกเราติดตามหาคำตอบมา คำตอบอยู่ที่พระเยซูครับ คำถามที่เราถามกันว่าพระเจ้าทำไมถึงเงียบ คำตอบคือพระเยซูตรัสว่าจงตามเรามา จงตามเรามาเถิด พี่น้องครับถ้าดูดีๆพระเยซูทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าชัดเจนขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเหมือนกับที่ผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อวานนี้ และไม่น่าเชื่อนะครับว่าการเปิดตัวของพระองค์และพระองค์ได้เรียกร้องให้ผู้คนติดตามพระองค์ ก็ทำให้เห็นว่าพระเจ้าพระองค์ไม่ได้เงียบเลย พระเจ้าต้องการสื่อสารกับมนุษย์ตลอดเวลา เราสามารถที่จะตั้งคำถามกับพระองค์ได้หรือโต้แย้งกับพระองค์ได้ตอนที่พระเยซูอยู่ในโลกนี้ แล้วสิ่งต่างที่พระเยซูได้ทรงโต้แย้งที่มีประโยชน์กับเราได้จะตอบคำถามว่าทำไมพระเจ้าเงียบได้ถูกบันทึกไว้อยู่ในพระกิตติคุณทั้ง4เล่มเรียบร้อยแล้ว พระกิตติคุณ ได้ตอบคำถามว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าไม่ได้เงียบครับ พระกิตติคุณแสดงให้เห็นถึงการที่พระเจ้า disrupt พระเจ้าทลายความเงียบลง อย่างชัดเจนครับ และเมื่อเราเห็นพระเยซูผู้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ ในรางหญ้าพระองค์เป็น เลือดเนื้อเป็นพระวาทะที่ เกิดมาเป็นเนื้อหนังเป็นเลือดเนื้อให้เราเห็น เมื่อเราติดตามพระเยซูพี่น้องครับ ตามที่พระเยซูจง สั่งว่าจงตามเรามา ทำให้เราจะพบกับพระเจ้า ทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าไม่ได้เงียบเลยครับ แต่สิ่งที่สำคัญของคำว่าจงตามเรามาเถิดนั้นเป็นการเชื้อเชิญของพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของพวกเราขณะที่เรารู้สึกว่าพระเจ้าเงียบ แท้จริงแล้วพระเจ้าไม่ได้เงียบครับ และพระเจ้าก็เมื่อถึงเวลาของพระองค์ พระองค์สื่อสารกับเราอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ชีวิตที่จะติดตามพระเยซูไป และพบกับชีวิตนิรันดร์ติดตามพระเยซูไปเราจะพบกับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ติดตามพระเยซูไป เราจะเห็นชีวิตที่เสียสละ ชีวิตที่รักคนอื่นชีวิตที่ให้ ชีวิตที่เป็นประโยชน์และชีวิตที่มีความหมาย หากเราอยากจะมีชีวิตแบบนี้พี่น้องครับ หากเราอยากจะ ได้รับคำตอบว่าทำไมพระเจ้าเงียบ เราจะต้องมาถึง จุดที่เราจะติดตามพระเยซูคำถามก็คือว่าเราติดตามใครครับ ตอนนี้เราติดตามใครอยู่ครับเราติดตามอะไรอยู่ครับ สิ่งใดที่ทำให้เรามีความสนใจมากที่สุดอยู่ครับ นั่นแหละครับคือ การติดตามสิ่งเหล่านั้น หากว่าสิ่งที่เราสนใจมากที่สุดคือการติดตามพระเจ้าการติดตามพระเยซู การเรียนรู้พระเจ้ารู้จักพระองค์ในทุกๆวัน การที่มีความสัมพันธ์กับพระองค์ ได้ยินได้ฟังได้อ่านพระวจนะของพระองค์นี่แหละครับคือการติดตามพระเยซูอย่างแท้จริง แต่เมื่อเราติดตามพระเยซูเราจะรู้ว่าพระเจ้าไม่ได้เงียบเลย พี่น้องครับผมอยากจะยกตัวอย่างนะครับ ว่าหลายๆคนก็ โทรศัพท์มาถามผม หรืออาจจะเจอหน้ากันแล้วถาม ว่าทำไมถึงฟังคำเทศนาแล้วไม่ค่อยได้รับอะไร ไม่ค่อยได้รับอะไร ผมก็ตอบว่า คุณตั้งใจฟังเสียงของพระเจ้าหรือคุณตั้งใจฟังเสียงของมนุษย์กันแน่ เสียงของมนุษย์ก็ขึ้นอยู่กับลีลา ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างที่อาจจะจูงใจเรา หรือไม่เร้าใจเราหรืออาจจะเป็นอะไรที่เราไม่ชอบ ไม่ชอบทั้ง ขี้หน้าของผู้เทศนาไม่ชอบทั้งอุปนิสัยของผู้เทศนาไม่ชอบลักษณะวิธีการเทศนา พี่น้องครับอย่าไป โดนติดหรืออย่าไปยึดติดกับ เปลือกภายนอก แต่ให้เราได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าซึ่งเป็นแก่นแท้เป็นสาระสำคัญที่อยู่ภายใน ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราเองนั้น จะได้ยินเสียงของพระเจ้า พระสุรเสียงของพระองค์ในทุกๆคำเทศนา ทุกๆการศึกษาพระคัมภีร์ ทุกๆการสามัคคีธรรม และทุกๆกลุ่มแคร์กลุ่มเซลล์กลุ่มอธิษฐานที่เราได้ยืนอยู่และเราได้มีโอกาสเข้าร่วมอยู่ตรงนั้น พี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องนะครับ พระเยซูพระองค์ได้ เป็นสาระ ของพระเจ้าเป็นพระวาทะของพระเจ้า อะไรก็ตามที่มาจากพระเจ้า แน่นอนครับสิ่งเหล่านั้นจะคงอยู่ในชีวิตของเราในจิตใจของเรา หลายครั้งทีเดียว เราฟังนักเทศน์ที่มีวาทศิลป์ที่ดี แต่สิ่งหนึ่งก็คือเราก็มีความเพลิดเพลินสนุกสนาน และได้ยินอะไรบางอย่าง ได้ฟังอะไรบางอย่าง ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราชอบ แต่ คำเทศนากันนั้น เนื้อหาสาระกลับไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเรามากเท่าใด ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับในการที่เราจะฟังเทศให้เป็น ใครก็ตามที่ฟังเทศเป็น เขาจะได้ยินเสียงของพระเจ้า ไม่ว่าผู้เทศจะเป็นใครก็ตาม พี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน ขอพระเจ้าหนุนจิตชูใจ และในทางกลับกันครับ ผู้รับใช้พระเจ้านักเทศเอง ก็จะต้องเตรียมพระวจนะของพระเจ้าอย่างดี แต่เพื่อที่จะสื่อสารพระทัยของพระเจ้าสื่อสารเจตนารมณ์เจตจำนงของพระเจ้าสื่อสารพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตของผู้ที่ได้ยินได้ฟัง นี่คือคำตอบว่า จงตามเรามาครับ ต่อคำถามที่ว่าทำไมพระเจ้าเงียบ คำถามต่อไปคือพระเจ้าอยู่ที่ไหน แท้จริงแล้วพระเจ้าเลือกที่จะมีร่างกายเป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนผ่านทางพระเยซูนะครับ ซึ่งพระเยซูก็ต้องมีรูปร่างหน้าตามีชื่อมีที่อยู่หลักแหล่ง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เราสามารถสัมผัสได้แตะต้องได้ ได้ยินได้ได้เห็นได้ เราสามารถที่จะเข้าใกล้ได้จับมือจับไม้พระเยซูได้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว พระเยซูเองพระองค์ตรัสครับว่าผู้ที่ได้เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดา พระองค์พูดตรงไปตรงมานะครับไม่มีเงื่อนไขไม่มียอกย้อนอะไรเลยในคำตรัสนี้ผู้ที่ได้เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดา พี่น้องครับการที่เราได้เห็นพระเยซูผ่านทางพระคัมภีร์เราก็รู้จักพระบิดาเราก็ได้เห็นพระบิดาครับ แต่ถึงยังไงก็ดีนะครับ พระเยซูผู้ที่จับต้องได้ได้ยินได้เห็นได้ดำเนินชีวิตแบบติดดินกลับสร้างปัญหาให้กับผู้นำชาวยิวครับ ถามว่าทำไม เพราะว่าไปแตะต้องผลประโยชน์ของเขา แตะต้อง สถานภาพทางสังคมของเขา แตะต้องคำสอนที่เขาเคยใช้กฎเกณฑ์บทบัญญัตินั้นควบคุมประชาชน พวกเขายกเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนภูเขาซีนายและภูเขาคาราเมล ขึ้นมา เขาก็ถามว่า กลุ่มควันเอ่ยเปลวเพลิงเอ่ยแสงแปลบๆเอ่ยอยู่ที่ไหน พระเยซูไม่ได้เป็นไปตามแบบที่พวกเขามโนขึ้นมา พระเยซูไม่ได้เป็นไปตามแบบที่พวกเขาคิดว่าพระองค์ควรจะเป็นอย่างนี้ เขากำหนดพระเยซูว่าจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้น พระเยซูทรงเป็นผู้ชาย ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งมาจากเมืองนาซาเรต ห่างไกลจากความเจริญ เป็นลูกของช่างไม้ อยู่ในครอบครัว มีแม่ชื่อมารี เพื่อนบ้านของพระเยซูที่เห็นพระเยซูวิ่งเล่นอยู่ตามถนนหน้าบ้านเล่นอยู่กับลูกๆของพวกเขาก็ไม่อาจยอมรับได้ครับ ไม่อาจยอมรับได้ว่าคนนี้หรือจะเป็นพระเมสสิยาได้คนนี้หรือจะเป็นจอมกษัตริย์คนนี้หรือจะเป็นผู้ที่อยู่ใน คำพยากรณ์ของพระกาศกทั้งหลาย ในพระธรรมมาระโกยังบันทึกไว้นะครับว่าแม้แต่ครอบครัวของพระองค์เองก็ยังสรุปว่าพระองค์บ้าไปแล้วพระองค์เสียสติไปแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แม่และน้องชายของพระองค์เนี่ยนะครับ คนที่อยู่กับพระเยซูมา30ปี น้องๆของพระเยซูอาจจะไม่ถึง หรือว่าโยเซฟคุณพ่อของพระเยซูอาจจะเสียชีวิตไปก่อน พี่น้องครับใครที่อยู่กับพระเยซูในครอบครัวก็มีคุณพ่อคุณแม่และน้องๆของพระองค์ เหล่าน้องชายของพระองค์ที่ใช้ชีวิตมามากกว่าใครทั้งสิ้นก็ยังบอกว่าพระองค์เสียสติไปแล้วหรือ มารีเองนะครับผู้ได้เห็นทูตสวรรค์เองกับตา ถึงกับร้องสรรเสริญบทเพลงของมารีเพราะไพเราะเป็นที่โจษจันกันไปทั่ว มารี ก็ยังไม่อาจยอมรับส่วนผสมประหลาดประหลาดระหว่างความมหัศจรรย์กับความธรรมดา ความเป็นพระเจ้า 100% กับความเป็นมนุษย์ 100% ได้การที่พระเยซูทรงมีเลือดเนื้อ พระวาทะ เกิดบังเกิดเป็นเนื้อหนังสถิตอยู่ท่ามกลางเรานั้นกลับกลายเป็นปัญหาไปแล้วล่ะครับ นี่แหละครับคือ อะไรที่เมื่อพระเจ้าปรารถนาที่จะสำแดงบางสิ่งบางอย่าง พระเจ้าส่งถึงขนาดพระเยซูมา ชาวบ้านชาวเมืองของพระองค์ ก็หาได้ต้อนรับพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นไม่ พวกเขาก็คาดหวัง พวกเขาก็มโนพวกเขาก็วาดภาพของพระเมสสิยาไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าถามว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน พี่น้องครับพระเจ้าอยู่ตรงนี้แหละครับ พระเจ้าอยู่ตรงหน้าเราแล้ว เพียงแต่ว่าเรา สัมผัสได้หรือเปล่า เรารับรู้ได้หรือเปล่าเราจูนเครื่องรับวิทยุของเราให้ตรงกับคลื่นของพระเจ้าหรือยัง น่าเสียดายนะครับที่หลายๆคนเกิดในครอบครัวคริสเตียน เกิดมาแล้วก็รู้เรื่องของพระเจ้าแต่เขายังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าจริงๆครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายเราครับ และเมื่อเขาพบกับ ปัญหาต่างๆในชีวิต เขาก็จะถามว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน แท้จริงแล้วพระเจ้าอยู่กับเขาตลอดเวลา แท้จริงแล้วเขาได้รู้จักพระเจ้ามานานแล้วแต่ความสัมพันธ์ ของเขากับพระเจ้ายังไม่ดื่มด่ำ ยังไม่ใกล้ชิดมากพอที่เขาจะได้ ตอบคำถามว่าพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่พระองค์อยู่กับเรา พระองค์อยู่ในเรา และพระองค์ ปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์ที่แนบสนิทแน่นแฟ้น ดื่มด่ำกับเรา ขอพระเจ้าช่วยพี่น้องครับให้เราแสวงหาความสัมพันธ์เช่นนี้ และเมื่อเรามีความสัมพันธ์เช่นนี้ เวลาที่ ดูเหมือนพระเจ้าเงียบพระเจ้า ไม่ตอบดูเหมือนว่าพระเจ้าอยู่ไกลดูเหมือนว่าพระเจ้า นิ่งๆอยู่พี่น้องครับเรารู้ครับว่าพระเจ้ายังทรงรักเราอยู่ครับและพระเจ้า สถิตอยู่ในเรา พระองค์ มีเวลาของพระองค์มีวาระของพระองค์ มีแผนการของพระองค์ที่ดีที่สุด เพื่อให้เราทั้งหลายจะได้รับสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ เพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเยโฮวายีเรครับ พระเยซูของเราก็เป็นพระเจ้าเยโฮวายีเรเหมือนกันคือพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดในเวลาที่ดีที่สุด ให้กับพวกเราทั้งหลายทุกคน ขอให้เป็นอย่างนั้นในความศรัทธาในความเชื่อมั่นของเราครับ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่ง สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ที่ดำรงอยู่เป็นนิจ สำหรับความสัตย์สุจริตความสัตย์ซื่อของพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงรักษาพันธสัญญาทุกข้อที่พระองค์ได้ทรงให้กับเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ อยู่และประทับอยู่ในชีวิตของพวกเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เป็นผู้ที่นำทางพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย นำทางคริสตจักรของพระองค์นำทางครอบครัวของพระองค์ให้เดินไปอยู่ภายใต้การทรงนำของพระองค์ทั้งสิ้น ขอประทานท่าทีแห่งการเชื่อฟัง ขอประทานท่าทีแห่งการยอมรับ พระทัยของพระองค์ แผนการของพระองค์ในชีวิตของพวกข้าพระองค์หลายด้วยเถิด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ